วันนี้เราจะมาทำกล้วยเชื่อมนะคะ เราก็จะมีน้ำปูนใส จะมีน้ำปูนใสเตรียมไว้นะคะ แล้วก็กล้วยอาจจะสุกไปหน่อย เพราะว่า มันมีแค่นี้นะคะ แต่รูปจะออกมาแบบไหนก็ยังไม่รู้เลย อันนี้นะคะ นี่คือกล้วย ค่อนข้างจะสุก แต่ที่จริงเมื่อวานนี้ไม่สุกนะคะ เอามาไว้วันนี้สุก ซะละ เราจะมาทำกล้วยเชื่อมนะคะ โดยที่ไม่ใส่สี เราจะใช้น้ำตาล เราจะใช้น้ำตาลนะคะ มีน้ำตาล มีน้ำปูน มีน้ำปูนใสนะคะ แล้วก็จะมีกล้วย เราจะใช้กล้วยสองหวี พอประมาณ นะคะ เราจะมาทำกล้วยเชื่อมนะคะ ตอนนี้เราจะต้องทำกล้วยปอกกล้วยก่อน แล้วก็ต้องนำไปแช่น้ำปูนใส ประมาณก็ หลายนาทีอยู่นะคะ ก็มาบอกขั้นตอนก่อน เดี๋ยวยังไงค่อยกลับมาชมนะคะ วิธีการนะคะ หรือไม่ก็ผลสรุปนะคะ